โอ้ค้อมเสียดายว่ะถ้าให้ปืนนะเอกยิงไม่ได้สามตัวเนี่ยมีเอ๋มีไหมเอกแต่ก้าเอเอายามาสามนันันึงี่นันึงกันค้าก็นันานันาเดี๋ยวไอ้เนี่ยเอยุดกำแพงฝานันเขาส่งขนาใครอะเอง าอยยังนั้นเลยหรองะพอตายเด็กเอ้ยคล้อยมันลงมาค้อยมันลงมาป่ามีสองตัวสามตัวใครเดน๋ยวเดี๋ยว

ไม่ตายไม่ตายดูดิตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึงเหลืออะไรเลยมันยิงมัเลยบ้านหนึ่งมาไงบ้านหนมาไงออ่ตาย้องไอ้โอไอ้โบ้านหนึ่งไงอ่ะ Det er jo